เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมทุกคน ตอนนี้อยู่ในเกม Plants vs Brainrot เนาะอ่าแต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้จะมาแบบทำนู่นทำนี่นะ แต่ว่าจะมาสอนทุกคนนะครับ วิธีหาแบบตัวเยอะๆอย่างเงี้ยนะแบบฟาร์มปล่อยฟาร์มไว้นะครับ เผื่อทุกคนแบบจะเบื่อแบบเข้ามาต้องมาเช็ค Discord ตลอดนะว่าแบบอันนี้จะมาหรือเปล่าไอ้นี่จะมาหรือเปล่านะ คือผมมีวิธีง่ายกว่านั้นนะครับ มันจะสะดวกสบายกับทุกคนมากๆ
เคยไหมเล่นเกมจนแบตหมด แบตเสื่อม เครื่องร้อน จะฟาร์มก็ฟาร์มดีไม่ได้ เอานี่ไป UgPhone Application ระบบคลาวด์มือถือ เหมาะมากสำหรับสายฟาร์มข้ามวันข้ามคืน ต่อให้จะปิดเครื่องไปแล้วก็ตาม เสียกันแค่ละสิบบาทเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
DDEEDSHOP ศูนย์รวมสินค้าเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Grow Garden Plants vs Brainrot เก้าสิบเก้า วัน หรือ Steal a Brainrot และที่ว่าไปก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของ DDEEDSHOP เท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับฮืออันนี้อยากมีแบบนี้ละสิหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย เอานี่ไป SEASHOP คุณสามารถหาผลปีศาจในราคา rate หกได้ง่ายๆ หรือแม้กระทั่งรับฟาร์มดาบ ฟาร์มเผ่า และฟาร์มเงิน คุณก็หาได้จากที่นี่ คุณอาจจะเติมเงิน แล้วก็มีให้ทั้ง Roblox อาร์ วี และ Free Fire ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ใช้ได้ทั้ง สอง แบบเลยนะทุกคน ใช้ได้ทั้งแบบซื้อเกียร์หรือว่าซื้อผลไม้ได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะโยกไปที่หน้าของแอปจำลองมือถือนะครับ ปึ้ง โอเค ก็นะทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ยโหลดมา สอง แอปก่อนเนาะ ที่บอกว่ามือถือก็ทำได้ก็คือแบบนี้เลยนะครับ มือถือนี่ก็โหลดเหมือนกันนะ เข้า Roblox เหมือนกัน อย่างแรกคือ Auto Clicker ครับ ตัวนี้ใครที่ไม่มีโปรแกรมจำลองนะทุกคนผมแนะนำให้ใช้ UgPhone เนาะ ไปใช้ UgPhone กันได้นะครับ มันเอ่อเปิดแบบได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราเราออกแอปเราก็ทำได้นะทุกคน เราออกแอปมันมันก็ยังทำต่อนะ มันแบบไม่เปลืองเน็ตไม่เปลืองไฟเนาะทุกคน แล้วก็ไม่เปลืองไม่ทำให้เครื่องร้อนด้วย อ่ะ มานี่นะครับ เราโหลด Auto Clicker นะทุกคน หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะ นี่ Auto Clicker นะครับ พอเข้าแอปมาแล้วเนี่ย มันจะมีให้เราเนี่ยเอ่อเลือกระหว่างเป็น target เดียวนะครับ หรือว่าหลาย target ตอนแรกอะเข้ามาปุ๊บอะมันจะไอ้นี่ไว้นะทุกคน มันจะปิดไอ้นี่ไว้ทุกคนเอ่อให้เราแบบเข้าไปตั้งค่าข้างในอะมันจะให้เราตั้งค่าก่อนนะครับว่าอนุญาตให้แอปนี้เข้าถึงการเข้าถึงแอปนี้อะไรเงี้ย อ่ะ เราอนุญาตเสร็จแล้วเนี่ยให้เรามา multi target mode นะครับ ให้เราเลือกนะ สร้างขึ้นมาครับ สร้างมาหนึ่งอัน แล้วก็เข้าไปที่ Roblox ได้เลยนะ ของผมก็จะเข้าไปที่หน้า Roblox เหมือนกัน ปึ๊บ โอเค นี่ก็จะเป็น ไอ ดี ผมเองนะ ผมก็จะเข้าไปที่ Plant vs Brainrot นะครับ กดเข้าไปได้เลย ตัวมือถือทำไม่ยากนะครับ ส่วนใครที่มือถือแบบแรงๆหน่อยก็เปิดหน้าค้างไว้เลยก็ได้นะครับ ปึ๊บ นี่นะนี่นะ เห็นนี่ไหม โอเค ตัวนี้เป็น auto click นะครับ ตัวนี้เป็นตัว auto click ของเราเลย นี่ครับ เมื่อกี้ก็หน้าเดียวกันเลยนะ หน้าเหมือนกันเลยนะครับ ก็เข้ามาแบบนี้ ผมเนี่ยอยากแนะนำให้ทุกคนเนี่ย อ่า มาตรงนี้ก่อนเนาะ มาที่ผมจะสอนทั้งสองอย่างนั่นแหละ สอนทั้งเกียร์ สอนทั้ง Paint Shop นะครับ Plant Shop ตัวนี้เนี่ยให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนลงมาสุดๆก่อนนะ เลื่อนลงมาให้สุดๆเลยนะ ก็แล้วแต่ว่าทุกคนจะเลื่อนยังไงนะครับ ใช้คลิกเลื่อนมาก็ได้ โดยระบบที่เราจะใช้คือแบบบวกหนึ่งนะครับ บวกหนึ่งคลิก คลิก แล้วก็คลิกนะ สามปุ่มตั้งขึ้นมาก่อน คลิก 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 แบบนี้นะ อ่า เวลากดเลื่อนปุ๊บเนี่ย มันก็จะคลิกให้เราแบบนี้เลย มันจะคลิกให้เราสามครั้งนะ เสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีไอ้เหลืองๆเนี่ยเห็นไหม เหลืองๆเนี่ยให้ทุกคนคลิกขึ้นมาเลย ไอ้ตัวเหลืองๆเนี่ย ถ้าเราเอา เอาตุ่มน้อยวางไว้ข้างล่างเนาะ ตุ่มที่ไม่มีเลขนะครับ แล้วก็เอาตุ่มที่มีเลขไว้ข้างบนเนี่ย มันจะเป็นแบบไหน เอ่อ น่าจะเลื่อน เลื่อนขึ้น เห็นไหมอ่า มันจะเลื่อนขึ้นแบบนี้นะ เห็นไหม จะเลื่อนขึ้นนะครับ ก็ ให้ ให้จำไว้ก่อนแล้วกัน ผมขอลบไปก่อน อ่า ผมขอแบบว่าเลื่อนขึ้น เอ้ย คลิกมาก่อนสามปุ่มเนาะ ผมเนี่ยจะใช้เป็นเทคนิคนี้นะครับ ผมจะคลิกมาสามปุ่ม เสร็จแล้วเนี่ยผมจะลากขึ้นหนึ่งทีนะ ลากขึ้นหนึ่งที และ รอ ลองกะดูนะครับ ว่าแบบมันถึงหรือเปล่า ฟึบ อ่ะ เนี่ยคือยังขาดอยู่นะครับ มันมีปัญหาเรื่องตรงนี้นะทุกคน ทุกคนเนี่ยจะมีปัญหาเดียวกันเลยคือ เมื่อเลื่อนมาแล้วอ่ะ มันไม่ตรงนะ มันไม่ตรง ให้เราขยับพอสมควรนะครับ ขยับตัวเลขสี่เนี่ย ให้มันแบบจนกว่ามันจะตรงนะ ฟึบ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  อ่า นี่ก็เกือบตรงละ ขึ้นอีกนิดนึง ขึ้นอีกนิดนึงก็ตรงละ โอเค น่าจะประมาณนี้นะ ฟึบ อ่า เห็นไหมว่าตรงละ แล้วทีเนี้ยเราก็ปล่อย ถ้าเราปล่อยไว้แค่เนี้ย มันก็จะเลื่อนไปจนสุดนะ มัน มันไม่พอเรา เราแบบ ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากได้อย่างนั้นนะ คือ หลังจากเนี้ยให้ทุกคนเพิ่มปุ่มมาอีกสามปุ่มเนาะ ก็ห้า หก แล้วก็เจ็ดนะ ให้มันลงที่ซื้อเหมือนกันนะครับ ซื้อเหมือนกัน เสร็จแล้วเนี่ยตั้งเหมือนเดิมเลยนะครับ ให้มันลงซ้ำนะ ปุ่มเล็กแล้วก็ เลขแปดเนี่ยทับเลขสี่ไปได้เลย มันก็จะได้แบบนี้สองครั้ง ฟึบ ฟึบ อ่ะ โดยที่ผมเนี่ยจะเอาแค่นี้พอนะ ผมจะเอาถึงแค่ตัวนี้นะ ไอ้ ไอ้พืชกินคนเนี่ย ผมจะเอาให้ถึงแค่พืชกินคน เสร็จแล้วเนี่ย ให้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ ขอเช็คก่อน หนึ่ง สอง สาม เลื่อนขึ้น หนึ่ง สอง สาม เลื่อนขึ้น โอเค มันจะได้ประมาณนี้นะ จะได้ประมาณนี้เลย เช็คอีกที หนึ่ง สอง สาม เลื่อนขึ้น หนึ่ง สอง สาม เลื่อนขึ้น อ่ะ เนี่ย มันจะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ เกรฟนะครับ จะได้อยู่ประมาณเกรฟนะ ส่วนใครที่อยากได้น้อยกว่านี้ก็เอาออกไปได้นะครับ ใครที่อยากได้แค่อันล่างๆนะ ส่วนผมเนี่ยเอา เอาถึงประมาณองุ่นตรงนี้เลยนะ เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะเพิ่ม เอ่อ ปุ่มอีกสามปุ่มอ่ะ ปุ่มอีกสามปุ่ม ฟึบ เก้า สิบ แล้วก็สิบเอ็ด อ่ะ ให้มันซื้อปุ่มซื้อนะครับ เสร็จแล้วให้เอาปึ๊บ ปุ่มนี้มา ไอ้ปุ่มลากยาวนะ ให้เอาตุ่มเล็กเนี่ยเอาไว้ตรงเลขแปดนะครับ แล้วก็เอาสิบสองเนี่ยไว้ตรงตุ่มเล็กตรงนี้ให้มันสลับกัน เอามาสองอันนะ ประมาณสองอัน ให้เราตุ่มเล็กขึ้นไว้ข้างบน แล้วก็เอาตุ่มใหญ่เนี่ยไว้ข้างล่าง ประมาณนี้ มันจะเลื่อนลงมาให้เองนะทุกคน ใครที่แบบไอ้นี่เกินนะ แล้วก็อยากย้อนกลับไปนะครับ มันจะมีซ้ายล่าง มันจะมีบอกอยู่ซ้ายล่างนะครับ เห็นแถบไหมเนี่ย มันจะมีให้ลูกศรกดอยู่ แล้วเราลองคลิกดู ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม ขึ้น หนึ่ง สอง สาม ขึ้น หนึ่ง สอง สาม แล้วมันก็จะเลื่อนลง แล้วก็เลื่อนลง เห็นไหม แค่นี้ก็จะเป็น loop ที่ perfect มากๆนะครับ เป็น loop ที่ perfect มากๆ เราก็จะได้อย่างเงี้ย ลุยยาวๆนะครับ เอาไว้ลุยยาวๆเลยนะทุกคน มันสะดวกสบายมาก ใช้แค่ auto click แค่นั้น มือถือทำได้ง่ายๆครับ ไม่ยากเลยเห็นไหม ใครที่ทำตามก็จะทำได้นะทุกคน เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเรากดไอ้นี่นะ กดนี่หนึ่งครั้ง มันก็จะเป็นการหุบนะครับ หุบตัวนี้ มันไม่หายนะทุกคน ก็สามารถกดได้ปกตินะ แบบนี้ อ่า เห็นไหม หน้าจอจะได้โล่งๆหน่อยนะครับ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ชิวๆนะ แบบนี้เลย อ่า เสร็จแล้วเนี่ย คนที่ถามว่า อ่า แล้วเกียร์ทำไงนะครับ เกียร์เนี่ยจริงๆเราจะซื้อกี่อย่างเนี่ยแล้วแต่เรานะ ส่วนผม ผมเนี่ย ซื้อแค่ตัวไอ้นี่อย่างเดียว ทำเหมือนกันได้เลยนะครับ ทำเหมือนกันได้เลย ถ้าซื้อแค่สองอันจริงๆก็ไม่พ้นแค่สองอันนี้หรอกนะ ผมก็จะลบให้หมด ลบให้หมด อันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะ เพราะผมเซฟไปแล้วนะครับ เราก็จะตั้งแค่สองปุ่ม ฟึบ ฟึบ แล้วก็กดได้เลย แค่นี้ ถ้าซื้อน้ำนะ ซื้อน้ำไม่ยากครับ ซื้อน้ำไม่ยาก ก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ย ปล่อย ปล่อยมันซื้อไปนะ ง่ายไหม เออ ง่ายนะ ส่วนอีกอันเนี่ยผมเซฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มา ถ้าทุกคนเนี่ยได้แล้วนะ ทุกคนมาตั้งชื่อตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยตั้งชื่อไฟล์แล้วแต่ทุกคนนะ นี่นะครับ ตั้งชื่อจะเป็นแบบตึ๊ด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 โอเค แล้วก็เซฟอย่างนี้ก็ได้นะ กดเซฟไปเลยนะส่วนผมเซฟเรียบร้อยแล้ว ถ้าทุกคนเซฟเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้ทุกคนแบบกด อ่า ตัวฟันเฟืองตรงนี้นะ แล้วก็โหลดนะครับ ตัวโหลดตรงนี้นะ มันจะขึ้นมานะครับ ชื่อที่เราเซฟไว้ นี่ของผมจะเป็น auto buy ฟึบ อ่ะ มันก็จะขึ้นมาตามนี้เลยนะครับ ของผมเนี่ยจะเป็นแบบนี้ แล้วก็สามารถใช้ได้ปกติเลยนะครับ ฟึบฟึบ เรียบร้อย ตั้งตั้งตั้ง หนึ่งสองสาม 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 แล้วก็เลื่อนลง เลื่อนลง อ่า เห็นไหม เฟี้ยวป่ะ เฟี้ยวป่ะ ถ้าต่อให้พืชใหม่มาเราก็ปรับได้นิดหน่อย เราก็ปรับนิดหน่อย แล้วก็เซฟเอานะ คือไม่ยากเลยนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กันบ้างหรือเปล่า ใครที่รู้สึกว่ามีประโยชน์ก็ลองเอาไว้ กดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกัน ส่วนใครทำไม่ได้ยังไงก็ลองคอมเมนต์มานะครับ เผื่อจะช่วยได้นะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า